Ooh.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้ชมกันไปค่ะ เป็นผลงานแอนิเมชันนะคะ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเมื่อสักครู่ที่ดูไป เป็นผลงานของน้องๆ เพียงแค่ระดับมัธยมศึกษาเท่านั้นนะ แต่พวกเขามีความสามารถที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาได้มากขนาดนี้นะคะ วันนี้ค่ะกุ๊บกิ๊บและรายการลุงแจ่มออนแอร์ของเรานะคะ ก็ได้รับเกียรติจากน้องๆทุกคนที่เข้ามาร่วมรายการ เดี๋ยวเขาจะมาพูดถึงผลงานที่เขาส่งเข้าประกวดในงานนี้ว่าเป็นเรื่องราวของงานอะไรทำประกวดยังไงมีขั้นตอนที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าต้อนรับแขกรับเชิญในรายการของเรากันดีกว่าค่ะ เป็นน้องๆจากโรงเรียนเซนต์ฟรานซิสซาเวียร์คอนแวนต์นะคะ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะต้อนรับทุกคนเลยเมื่อสักครู่นี้ก็ผลงานที่ดูไปนะคะ เป็นหนึ่งในผลงานที่เกิดจากน้องๆหนึ่งในทีมเหล่านี้แหละที่มานั่งคุยกับพวกเรานะคะ แล้วก็มีอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาในการควบคุมดูแลน้องๆ ในการส่งประกวดครั้งนี้นะคะ อยู่กับอาจารย์สราหรูจิตตวิวัฒน์ค่ะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโรงเรียนเซนต์ฟรานซิสซาเวียร์คอนแวนต์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ให้อาจารย์เล่าก่อนว่าเมื่อสักครู่ที่เราดูกันไป เป็นผลงานที่ส่งประกวดในโครงการอะไรคะ
Thailand Animation Contest สองพันสิบสาม ค่ะ ในหัวข้อการประกวดปีนี้คือ การออม การออมหายไปทำอย่างไรให้กลับมาค่ะ
อ๋อเป็นการจัดแข่งขันเมื่อไหร่คะ
เมื่อประมาณเดือนมิถุนาเริ่มเริ่มเปิดรับผลงานนะคะ
อืมเปิดรับผลงานมิถุนายน
ค่ะ
แล้วเขามีเรื่องของขั้นตอนในการประกวดแข่งขันอะไรยังไงบ้าง
ก็จะมีการประกวดทั้งหมด สาม รอบค่ะ
ค่ะ
รอบแรกเนี่ยเขาจะคัดจากเรื่องของ storyboard แล้วก็เนื้อเรื่องย่อนะคะ ส่งผลงานไปแล้วก็จะคัดจากทั่วประเทศนะคะ คัดเหลืออยู่ ยี่สิบห้า ทีม
ค่ะ
เพื่อผ่านเข้ารอบที่สองนะคะ ก็จะมีการเข้าค่ายพัฒนาผลงาน
อืม
นะคะทั้ง ยี่สิบห้า ทีม จะแบ่งออกเป็นระดับอุดม
ค่ะ
ยี่สิบห้า ทีม แล้วก็ระดับมัธยม ยี่สิบห้าทีมนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เรามีการเข้าค่ายเพื่อพัฒนาผลงานแล้วเนี่ย ก็จะมีการอบรมด้วยระหว่างค่ายค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญจากสายอาชีพต่างๆค่ะ มาให้ความรู้กับน้องๆหลังจากนั้นก็จะให้น้องๆเนี่ยกลับไปพัฒนาผลงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ หลังจากนั้นน้องๆเนี่ยจะต้องผ่านส่งผลงานรอบที่สอง ก็คือเป็น animatic กับเนื้อเรื่องจริงอย่างละนาทีครึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คณะกรรมการเนี่ยจะคัดเลือกจาก ยี่สิบห้า ผลงานนะคะ คัดเหลือ สิบ ค่ะ แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายคือรอบชิงชนะเลิศค่ะ
อืม ค่ะ ของโรงเรียนเองส่งไปทั้งหมดกี่ทีมคะอาจารย์
จากรอบแรกเนี่ยส่ง ห้า ทีมค่ะ
ค่ะ แล้วไปถึงรอบสุดท้ายได้เข้าค่ายเอยจนถึงสิบทีมสุดท้ายเนี่ยกี่กี่ทีมเอ่ย
สี่ทีมค่ะ
โอ้โห อาจารย์คะ กวาดเรียบไปไหมคะ น้องขำเลยกวาดเรียบไปหรือเปล่าแอบถามอย่างนี้นะคะ แล้วก็สี่ทีมที่จากจากห้าทีมของโรงเรียนที่ส่งไปจะเหลือสิบทีมสุดท้ายของเซนต์ฟรานซิสซาเวียร์คอนแวนต์เนี่ย
ค่ะ
เป็นสี่ในสิบแล้วแล้วรางวัลที่ได้มากับปีนี้ได้รับรางวัลอะไรมาบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็ชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับ
อ่ะทีทีละทีละอาชนะเลิศทีมไหนคะ ทีมนี้นะคะ แล้วเมื่อสักครู่ผลงานที่พี่กิฟต์แล้วก็คุณผู้ชมได้ดูไป เป็นผลงานของทีมไหนเอ่ย รางวัลอะไรคะ ชมเชยกับ Popular Vote นะคะ แล้วชนะเลิศไปแล้วอาจารย์ ชมเชยไปแล้วมีรางวัลอะไรอีกคะ
ก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะทีมนี้นะคะ
ทีมนี้นะคะ
แล้วก็รองชนะเลิศอันดับสองค่ะ
อาจารย์คะไม่กวาดไปหน่อยละคะ เขาไม่ว่าเหรอคะส่งแล้วกวาดไปขนาดนี้ แต่ต้องมาเดี๋ยวพี่จะไปคุยกับไล่เรียงแต่ละทีมเลยนะคะ อาจารย์ส่งน้องๆเข้าประกวดแข่งขันแบบนี้ปีนี้เป็นปีแรกไหมที่เขาจัดแล้วเราส่งปีแรกหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ใช่ค่ะ ก็คือปีนี้เป็นปีที่ เจ็ดที่ทางโครงการนี้ได้จัดโครงการมานะคะแต่จริงๆแล้วโครงการ
ค่ะ อืม
Thailand Animation Contest เนี่ยทางเซนฟังเนี่ยส่งมาตั้งแต่ปีแรกแล้วค่ะ
อืม
ก็เข้ารอบชิงมาทุกปี
ค่ะ
จนถึงปีนี้ปีที่ เจ็ด ค่ะ
ทำไมโรงเรียนเซนต์ฟรานซิสเซเวียร์มองว่าการประกวดแอนิเมชันแบบนี้มีความสำคัญทำไมเราต้องให้เด็กของเราเข้าร่วมด้วย
ค่ะ ก็เพราะว่าเรื่องของแอนิเมชันเรื่องของการ์ตูนเนี่ยมันเป็นเรื่องของจินตนาการนะคะ แล้วเราเห็นว่าทางโครงการเนี่ยสามารถที่จะนะคะมีการมีค่ายอบรมนะคะ
ค่ะ
ฝึกฝนเด็กพัฒนาเด็กตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ
ทำให้เด็กเนี่ยสามารถใช้จินตนาการเขาได้อย่างคือแสดงออกถึงทางจินตนาการได้อย่างคุ้มค่านะคะ เพราะว่าผลงานในแต่ละปีที่ออกมาเนี่ยเป็นผลงานที่เราสามารถนำไปแสดงผลงานที่ไหนนี่ได้ไม่อายใครเลยค่ะ
อืม อ่า ไม่อายใครนะคะ
อ่า
แล้วก็อาจารย์คัดเลือกเด็กยังไงที่จะเอามารวมกลุ่มกันเพื่อจะให้ประกวดกับการแข่งขันในแต่ละรอบอย่างนี้
ใช่ค่ะ ค่ะเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มคัดจากเด็กที่มีแววมีความสนใจทางด้านการ์ตูนนะคะ
ค่ะ
ชอบขีดขีดเขียนเขียนนะในชั่วโมงเรียนอาจจะชอบวาดรูป
อาจารย์สอนศิลปะหรือเปล่าหรือยังไง
สอนคอมค่ะแต่พอดีว่า
อาจารย์สอนคอมพิวเตอร์อืม
ค่ะแต่พอดีว่ามีวิชาที่สอนก็คือวิชาแอนิเมชันด้วย
อ๋อเด็กสมัยนี้เรียนแอนิเมชันตั้งแต่มปลายมมไหนแล้วคะอาจารย์
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่งเรียนแอนิเมชันกันแล้ว อ๋อ คือเป็นวิชาคอมพิวเตอร์ที่สอนเรื่องแอนิเมชันเลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาคุยกับอาจารย์กันต่อนะคะ เดี๋ยวจะไปคุยไล่เรียงเป็นทีมเลย กิฟขอไปที่ทีมชมเชยทีมนี้ก่อนด้านหลังนี้นะคะ อันนี้อยู่ชั้นอะไรกันบ้างคะ
มห้าค่ะแล้วก็ม
มสี่แล้วก็มห้า
แล้วหนูมารวมทีมกันได้ยังไง
อือฮึ
ก็คือตอนแรก
ค่ะเอามาใกล้ๆปากเลย
รู้ ก็คือตอนแรกนะคะเหมือนว่ารู้จักสนิทกับพี่เขาอยู่แล้วแล้วทีมเขาก็ยังไม่ครบก็เลยไปรวมทีมกับเขาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไปรวมทีมกับเขา แล้วแล้วความสนใจเราล่ะ เราชอบดูการ์ตูน อ่านการ์ตูน วาดการ์ตูน วาดรูปอะไรอยู่แล้วหรือเปล่า
ค่ะ
น้องๆตื่นเต้นกันเมื่อสักครู่เอาบอกกันตรงๆอ่ะคุณผู้ชมก่อนว่าวันนี้น้องบอกว่าน้องตื่นเต้นกันมากนะคะบอกรายการแล้วเป็นรายการสดด้วย แต่ว่าเราจะคุยกับน้องให้ให้เล่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนได้ที่อยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แบบนี้นะคะพี่ถามต่อ แล้วทำไมหนูถึงสนใจที่จะอ่ะเอ้ยเขาเขาประกวดก็ดีนะ เพราะอะไรประกวดปีแรกหรือเปล่าคะ
อ่าปีนี้เป็นปีที่สามอะค่ะก็คือเหมือนกับว่าพวกหนูคิดว่าน่าจะแบบสามารถเก็บ portfolio ได้อะค่ะแล้วก็เราจะได้แบบมีประสบการณ์นะคะเมื่อเข้าไปที่มหาลัยแล้วเราก็จะได้แบบดูทำงานได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะตัวอย่างยกตัวอย่างหนู หนูอยากเรียนต่อปริญญาตรีมหาลัยเรียนคณะอะไรคะ
ก็คณะพวกออกแบบดีไซน์หรือประมาณ media art ค่ะ
ทั้งทั้งสามคนเลยนะ ไม่ได้ตอบแทนกันนะอนุญาตเรียนต่อด้านอะไร
วิศวะคอมค่ะ
วิศวะคอมก็คือชื่นชอบด้านนี้อ่ะพี่มาถามหนูบ้าง แรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้เราคิดเรื่องหรอกเพราะว่ามันต้องคิดตั้งแต่เรื่องราวขึ้นมา จนว่าเป็น storyboard จนทำเป็นแอนิเมชันออกมา แรงบันดาลใจเรื่องเมื่อสักครู่มันมาจากอะไรเรื่องที่คุณผู้ชมได้รับชมไปในตอนแรกนะคะ ที่เห็นกันไปก็จะเป็นเรื่องราวอะไรอยากให้เล่าหน่อย เพราะเมื่อกี้เป็นแอนิเมชันอาจจะเป็นแต่ภาพแต่ว่าไม่ได้มีการบรรยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือหัวข้อการแข่งขันของพวกเรานะคะ ก็คือการออมที่หายไปทำอย่างไรให้กลับมา
ค่ะ
ก็คือมันจะเป็นโจทย์เกี่ยวกับการออม ทีเนี้ยพวกเราก็คิดถึงก่อนว่าแบบพวกเราทุกคนนะคะก็อยากที่จะมีแบบเงินจำนวนมากมหาศาลอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสที่จะได้มีเงินจำนวนนั้นจริงๆ เราจะทำอะไรกับมันต่อไปอะค่ะ อย่างในเรื่องนะคะก็คือกัปตันเนี่ยก็เลือกที่จะเอาไปโปรยเล่น ก็คือเหมือนแบบมันเป็นความสุขของเขาว่าเขามีเงินจำนวนมากขนาดเนี้ยใช้ยังไงก็ไม่หมด
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เลยเอาไปโปรยให้กับคนอื่น
อืม
จนมันก็หมดในที่สุดอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยก็จะมีตัวอย่างที่ดีก็คือคนที่เป็นลูกน้องอะค่ะ เป็นลูกกระจอกของกัปตัน ก็คือจะคอยเก็บออมอยู่เสมอ แล้วจนในที่สุดก็คือเขาก็มีอนาคตที่ดีก็คือได้เป็นกัปตันแทน
อืม อืม ค่ะ ทีมของหนูเนี่ยก็คือก็คือใช้วิธีคิดแบบนี้แหละว่าควรจะเอาเงินที่ออมได้แล้วไปทำอะไรต่อไปให้ให้เป็นประโยชน์ยังไงต่อไป กับทีมนี้คือทีม No Idea ถูกไหมคะ No Idea แต่มีไอเดียนะคะ <laughs> ก็เป็นน้องๆม สี่ ม ห้า นะคะ ก็ถ้ารางวัลชมเชยหรือว่า Popular Vote เนี่ยก็ได้ทุนการศึกษานะคะของ ห้าพัน บาท พร้อมประกาศนียบัตรรวมไปถึงทุนการศึกษามูลค่า สามพัน บาทสำหรับการเป็น Popular Vote พี่กิฟถามนิดนึง Popular Vote เนี่ยใครโหวตให้ต้องโหวตกันยังไง วิธีการทำให้เกิด Popular Vote
ก็คือทางทีมงานนะคะเขาจะอัปโหลดผลงานลงบนยูทูบอะค่ะแล้วทีนี้เราก็จะสามารถเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะค่ะมาดูผลงานของเราแล้วก็กดโหวตกดไลค์ให้อะค่ะ
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของวัน Popular Vote ทีมนี้นะคะ แล้วตอนทำอยากให้เล่าขั้นตอนการทำเป็นคร่าวๆนิดนึง กับการทำแอนิเมชันให้มันสามารถมันมาโลดแล่นมันมีชีวิตได้นี่ต้องทำยังไงบ้าง
ก็คือทีมหนูอะค่ะจะแบ่งหน้าที่กันนะคะจะมีคนที่เป็นคนวาดภาพการเคลื่อนไหวอะค่ะคือก็คือการ animate แล้วก็จะมีน้องที่วาดฉากอะค่ะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนตัดต่อแล้วก็หาเสียงอะค่ะหาซาว
อืมก็คือแบ่งหน้าที่กันทำไป
ค่ะ
นะคะอ่ะไปคุยกันทีมกันที่สองทีมต่อมากันบ้างนะคะ เป็นทีม Dream of My Dream ที่เขาบอกว่าธีมของผลงานที่เขาทำเนี่ย คืออย่าใช้เงินออมไปกับเรื่องไร้สาระนะคะ ทีมนี้ เอ่อ อยู่ไหนเอ่ยทีมนี้อยู่ชั้นอะไรกันบ้างคะ
มสองหมดเลยค่ะ
บ้าไปแข่งอะไรกับพี่เขา เขาอยู่ม.ปลายกันหมดอันนี้ชื่อ อ๋อชื่อผลงานขอพาย Dream of My Dream ธีมคืออย่าใช้เงินออมไปกับเรื่องไร้สาระแต่ว่าชื่อทีมเขาคือไข่พะโล้ อะไข่พะโล้คะ
ขอ ขอแก้นิดนึงค่ะจริงๆชื่อผลงานเป็นอาร์เคดค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะ
อ๋อชื่อผลงานอาร์เคดนะคะโอเคแต่ว่าชื่อทีมคือไข่พะโล้พี่กิฟเรียกถูกนะอะไข่พะโล้เล่าค่ะอยู่มสองเองทำไมส่งประกวดกับพี่ๆเขาแล้วเขาไม่ได้แยกมต้นมปลายไม่ใช่หรอไม่กลัวหรอ
ค่ะ ปีที่แล้วค่ะหนูเข้ามา
ปีละมหนึ่งนี่คะ
ค่ะหนูเข้ามาหนูเข้ามาแข่งรายการนี้กับพี่ๆค่ะแบบตอนนั้นอยู่ทีม
ค่ะ
พี่คนนึงค่ะ
ปีที่แล้วเกาะพี่ปีนี้ก็เลยบอกว่าฉันปลีกฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วฉันไม่เกาะพี่ละอ่ะ
ค่ะก็เลยแบบเหมือนกับว่าชวนเพื่อนค่ะชวนเพื่อนมาแบบอยากอยากแข่งไหมก็ชวนเพื่อนเข้ามาเพราะว่าเพื่อนเขาก็อยากแข่งแล้วก็แบบวาดรูปได้ค่ะ
ค่ะ อืม อืมแล้วอย่างของหนูวาดรูปเก่งต้องต้องจำเป็นต้องวาดรูปเก่งไหมพี่ถามเลยพี่กิ๊ฟเป็นคนวาดรูปไม่ได้เลยน่ะ
ต้องวาดได้ค่ะ
ตายละไม่รอดแล้วคุณผู้ชม ต้องต้องมีความคือต้องวาดรูปได้ระดับหนึ่งก่อน
ค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องราวที่หนูนำเสนอกับอาเขตของไปมันเป็นเรื่องยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนนึงค่ะที่เขา ไปเล่นเกมตู้ค่ะแล้วก็เสียเงินไปกับการเล่นเกมตู้ค่ะแล้วมี
อ๋อชีวิตจริงเลยนี่แต่โรงเรียนหนูยิงล้วนนะ ไปสังเกตมาจากไหนไปหา insight มาจากไหน
เพราะหนูก็ไปเล่นเองค่ะ
อ๋อเพราะหนูก็ไปเล่นเองอากาศจากเกมตู้ค่ะแล้วยังไงอีกคะ
ก็คือแล้ววันหนึ่งเขาก็เหมือนกับว่าไอ้ตู้เกมตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตู้เกมธรรมดาค่ะมันเป็นตู้เกมหุ่นยนต์ค่ะมันมีชีวิตมันมีจิตใจมันสามารถรับรู้ได้ว่าอืมไม่อยากให้เด็กคนเนี้ยมาเล่นเลยไม่อยากให้เอาเงินมาเสียกับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
สิ่งที่มันไร้สาระแบบตัวเองแบบตู้เกมเลยมันก็เลยหาวิธีให้เด็ก ให้เด็กเนี่ยกลับไปออมเงินค่ะ
อ่ะอันนี้ใช่ไหมคะผลงานนี้เลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่า ก็คือนี่คือตู้เกมที่หนูบอกว่าเป็นตู้เกมที่เป็นเป็นมากกว่าตู้เกมคือเป็นหุ่นยนต์
ใช่ค่ะ
อ่าหยอดเงินลงไปนะคะ นี่คือเล่นตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มเลยเหรอเอาไม่พอจ้ะ สี่ทุ่มแล้ว
ค่ะ
นะคะ อ่า ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะตอนนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ก่อนแล้วช่วงหน้าค่ะเรามาพูดคุยกับทีมไข่พะโล้ต่อนะคะรวมไปถึงอีกสองทีมทีมที่ชนะเลิศด้วยมาคุยกับเขาว่าแรงบันดาลใจของการทำผลงานนำเสนอแบบแอนิเมชันแบบนี้มีอะไรบ้างแล้วอะไรเป็นสิ่งทำให้เด็กที่คิดแค่ว่าอ่ะอาจจะเตรียมตัวเข้ามหาลัยเตรียมตัวสอบแต่ว่าเขากลับมาใช้เวลาว่างเข้าการประกวดเพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเองค่ะติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ